ในหัวข้อนี้จะเป็นการเตรียมฐานข้อมูลของระบบบริหารสินค้าคงคลัง Inventory Control Management System ตัวย่อว่า ไอ ซี ฐานข้อมูลแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนนะคะ ก็คือรายชื่อหน่วยนับ หัวข้อนี้จะตรงกับ Case Study ชุดหนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบ ข้อที่ สองจุดสามจุดหนึ่ง ค่ะ ในหัวข้อ สองจุดสาม ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่นะคะ ก็คือรายการสินค้า แต่ก่อนที่เราจะบันทึกสินค้า เราจะต้องไปบันทึกฐานข้อมูลหน่วยนับ ฐานข้อมูลกลุ่มสินค้าไว้ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่เมื่อเราบันทึกรายการสินค้า จะได้ดึงรายชื่อหน่วยนับ หรือรายการกลุ่มสินค้ามาใช้ได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะเตรียมรายชื่อหน่วยนับก่อนนะคะ กลับไปที่โปรแกรมค่ะ เราจะเข้าที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง หัวข้อฐานข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าเมนูเพิ่มและแก้ไขรายการหน่วยนับ อยู่ที่ลำดับที่ห้านี้นะคะ เข้าไปแล้วยังไม่มีหน่วยนับเลยนะคะ เราจะ เอฟ สาม เพื่อทำการเพิ่มค่ะ เรากดปุ่มเพิ่มนะคะ หน่วยนับรายการแรก ตามตารางในหน้าที่ ยี่สิบ ก็คือรหัส ศูนย์หนึ่ง ชื่อหน่วยนับว่าเครื่อง ตอนนี้เรามีหน่วยนับเพียงหน่วยเดียวก็คือเครื่องนะคะ บันทึกเสร็จแล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ ค่ะ ตอนนี้เราบันทึกหน่วยนับเสร็จแล้ว เราจะ Escape เพื่อออกนะคะ จะกลับมาที่หน้าจอฐานข้อมูลหน่วยนับค่ะ จะเห็นว่ามีเพียงรายการเดียวนะคะ Escape ออกค่ะ สำหรับฐานข้อมูลต่อไปก็คือฐานข้อมูลกลุ่มสินค้านะคะ ซึ่งตรงกับหน้าที่ ยี่สิบ ข้อที่ สองจุดสามจุดสอง ค่ะ กลับมาที่โปรแกรมนะคะ ฐานข้อมูลกลุ่มสินค้าอยู่ถัดจากฐานข้อมูลหน่วยนับนะคะ จะอยู่ก่อนหน่วยนับ ชื่อเมนูเพิ่มและแก้ไขรายการกลุ่มสินค้าค่ะ เราจะเข้าไปทำการเพิ่มเลยนะคะ กดปุ่มเพิ่มหรือ เอฟ สาม ค่ะ กลุ่มสินค้ามีเพียงกลุ่มเดียวก็คือกลุ่ม ศูนย์หนึ่ง กลุ่มคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ ไอ ที ค่ะ สำหรับหน้าที่บัญชีซื้อสดซื้อเชื่อสี่บรรทัดล่างนะคะ เรายังไม่ต้องใส่ค่ะ ให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ ตอนนี้รายการฐานข้อมูลกลุ่มสินค้าก็เสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่รายชื่อกลุ่มสินค้าก็จะเห็นว่ามีสินค้า เอ่อ มีกลุ่มสินค้าหนึ่งรายการ ให้ทำการ Escape ออก หลังจากเตรียมฐานข้อมูลหน่วยนับ ฐานข้อมูลกลุ่มสินค้าแล้ว ก็เป็นการเตรียมฐานข้อมูลของสินค้าค่ะ ฐานข้อมูลสินค้าจะยังตรงกับหน้าที่ ยี่สิบ แต่เป็นหัวข้อ สองจุดสามจุดสาม นะคะ กลับไปที่โปรแกรม เมนูเพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบจะอยู่เมนูบนสุดเลยนะคะ เข้าไปเลยค่ะ วิธีเข้าเมนูก็คือการดับเบิลคลิกหรือ Enter นะคะ เราจะเพิ่มรายชื่อสินค้ารายการแรกตามตารางที่หน้า ยี่สิบ เรากดปุ่มเพิ่มค่ะ สินค้ารายการแรกก็คือ จี หนึ่ง โน้ตบุ๊กนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ โน้ตบุ๊ก Touch Screen เนื่องจากสินค้าเราขอใช้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ เพราะนั้นในบรรทัดชื่อสินค้าภาษาไทยเราก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษไปเลยค่ะ ลงมาที่ชนิดสินค้า โปรแกรมจะ default ให้เป็นชนิดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคืออะไร เราจะเข้าไปดูนะคะ โดยลบเลขหนึ่งแล้วใส่จุด จะเห็นว่ามีฐานข้อมูลชนิดสินค้านะคะ แต่ในที่นี้เราจะเป็นการทำรายการของสินค้าสำเร็จรูป ไม่ใช่วัตถุดิบหรือไม่ใช่งานบริการนะคะ เราจึงใช้รหัสหนึ่ง สินค้าสำเร็จรูปค่ะ ราคาทุนมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทัชสกรีนก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รหัสกลุ่มสินค้า โปรแกรมจะขึ้นกลุ่มสินค้ากลุ่มแรกนะคะ ซึ่งก็คือรหัส ศูนย์หนึ่ง กลุ่มสินค้าคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอที ซึ่งตรงกับที่เราจะใช้งานอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองไปดูที่หน้า สอง ค่ะ สิ่งที่เราต้องใส่เพื่อให้ใช้งานใน Case Study ได้ก็คือหน่วยนับมาตรฐานนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้เราสามารถใส่เครื่องหมายจุด แล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะทำการค้นหาหน่วยนับ ซึ่งมีรหัสเป็นจุด ซึ่งในที่นี้ไม่มีค่ะ เมื่อค้นหาไม่เจอ ก็จะขึ้นรายการหรือรายชื่อฐานข้อมูลหน่วยนับมาให้เราเลือกนะคะ ในที่นี้เรามีหน่วยนับเดียวก็คือ ศูนย์หนึ่ง เครื่อง เราต้องการใช้รายการหน่วยนับนี้เรากดปุ่มเลือก หรือกดปุ่ม Enter เลยก็ได้ค่ะ โปรแกรมก็จะดึงหน่วยนับมาตรฐานมาให้ พร้อมกับระบุเป็นหน่วยซื้อส่วนใหญ่ หน่วยขายส่วนใหญ่ให้ตรงกันนะคะ ในที่นี้เรามีหน่วยเดียวก็คือเครื่องค่ะ ไปที่หน้าที่สามค่ะ หน้าที่สามจะเป็นการบันทึกราคาขายมาตรฐาน ในที่นี้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท สำหรับรายละเอียดหน้าอื่นนะคะ เราจะยังไม่ใส่ในที่นี้ ลองไปดูนะคะ หน้าที่ สี่ ก็คือ ราคาขายตามเกรดลูกค้าเป็นเกรดใด เช่น ลูกค้าเกรด A เราก็จะกำหนดว่าราคาขายสำหรับลูกค้าเกรด A จะขายที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าหน่วยนับเป็นเครื่อง หน้าที่ ห้า ก็เช่นกัน แต่เป็นราคาขายเกรด C และเกรด D ตามลำดับค่ะ หน้าที่ หก จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นหมายเหตุประกอบสินค้ารายการนี้ อันนี้ก็แล้วแต่มีรายละเอียดอะไรบ้าง ซึ่งเตรียมไว้ให้ สิบ หมายเหตุค่ะ หน้าที่ เจ็ด จะเป็นการแอดรูปภาพของสินค้าเข้าไปในฐานข้อมูลนะคะ เนื่องจากสินค้าบางอย่าง เราอาจจะนึกไม่ออกว่าคือสินค้าตัวใด แต่ถ้าได้เห็นรูปประกอบแล้วจะทำให้เข้าใจได้ชัดเจน แล้วก็ค้นหาได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับหน้าที่ แปด จะเป็นรายละเอียดสำหรับใช้ในโปรแกรม Smartbiz เอ็ม อาร์ พี นะคะ สรุปนะคะ การเพิ่มรายการสินค้าใน Case Study ชุดนี้ เราจะเพิ่มสำหรับหน้าที่ หนึ่ง หน้าที่ สอง และก็หน้าที่ สาม เท่านั้นค่ะ ตอนนี้บันทึกได้เลยนะคะ กดปุ่ม เอฟ สิบ ค่ะ เขาจะบอกว่ายังไม่ระบุผู้จำหน่าย บี โอ ไอ นะคะ ซึ่งเป็นรายละเอียดสำหรับธุรกิจ บี ไอ Non บี ไอ เราก็จะเซฟไปก่อนนะคะ กดปุ่ม Yes ค่ะ สินค้าตัวที่สองนะคะ จะเห็นว่าโปรแกรมเคลียร์ค่าอื่นๆ ยกเว้นชื่อสินค้า ซึ่งยังคงเอาไว้เหมือนกับสินค้ารายการก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าในการคีย์ฐานข้อมูลสินค้าในช่วงแรก สินค้าส่วนใหญ่มักจะมีชื่อคล้ายกัน แตกต่างกันเฉพาะส่วนชื่อด้านหลัง เพื่อที่ให้เราไม่ต้องคีย์ใหม่นะคะ เราก็โปรแกรมก็จะค้างชื่อเอาไว้ให้ส่วนหนึ่งค่ะ สำหรับสินค้ารายการที่สองของเรา รหัส จี สอง แต่ไม่ใช่ชื่อโน้ตบุ๊กทัชสกรีนเลยนะคะ เป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือ Blu-ray Player ซึ่งชนิดสินค้าก็ยังเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ราคาทุนมาตรฐานก็คือ แปดพันห้าร้อย ค่ะ รหัสกลุ่มสินค้าก็ยังเป็นกลุ่มคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ หน้าที่สองค่ะ เราใส่หน่วยนับมาตรฐาน ในที่นี้ก็คือหน่วยนับเป็นเครื่อง ถ้าเราจำรหัสได้เราก็ใส่เข้าไปโดยตรงก็คือ ศูนย์หนึ่ง ถ้าเราใส่รหัสถูกต้อง โปรแกรมก็จะไปค้นมาว่ารหัส ศูนย์หนึ่ง ชื่อหน่วยนับมาตรฐาน ชื่อหน่วยนับว่าอะไร ซึ่งในที่นี้คือเครื่องค่ะ ไปหน้าที่สามนะคะ เราจะใส่ราคาขายมาตรฐานก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันบันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราก็จะบันทึกสินค้ารายการที่สี่นะคะ จี สาม ขอโทษ บันทึกรายการสินค้ารายการที่สาม จี สาม สินค้าคือสมาร์ทโฟนค่ะ ชนิดสินค้ายังเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัสเป็นหนึ่ง รหัสกลุ่มสินค้าก็ยังเป็น ศูนย์หนึ่ง คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอที รายการในหน้าหนึ่งเสร็จแล้ว มาที่หน้าสองนะคะ หน่วยนับมาตรฐานก็คือเครื่องซึ่งมีรหัสเป็น ศูนย์หนึ่ง ค่ะ หน้าที่สาม ราคาขายมาตรฐาน สำหรับสมาร์ทโฟนก็คือ สามหมื่นห้าพัน บาท รายการนี้เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะไปคีย์รายการสินค้ารายการที่สี่นะคะ รหัส จี สี่ สินค้า External Hard Disk ค่ะ ชนิดสินค้าและกลุ่มสินค้าก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะคะ คือรหัสเป็นหนึ่ง สินค้าสำเร็จรูป กลุ่มสินค้ารหัส ศูนย์หนึ่ง คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอที ข้ามไปที่หน้าสองค่ะ โดยนับมาตรฐานก็ยังเป็นเครื่องนะคะ คือรหัส ศูนย์หนึ่ง ไปที่หน้าสาม ราคาขายมาตรฐาน ก็คือ สี่พันสองร้อย บาท สินค้ารายการที่สี่ เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ กดปุ่มบันทึกหรือกด เอฟ สิบ ที่ฟังก์ชันที่คีย์บอร์ดนะคะ ยังไม่ระบุจำหน่าย รหัส ยังไม่ระบุว่าผู้จำหน่ายเนี่ยเป็น บี โอ ไอ หรือ non บี โอ ไอ นะคะ กด yes ค่ะ ตอนนี้เราบันทึกสินค้าครบ สี่ รายการแล้ว เราจะออกจากหน้าจอในการบันทึกรายชื่อสินค้านะคะ ให้กด Escape ค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ กด yes อีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาที่รายชื่อสินค้านะคะ เราตรวจสอบอีกครั้งว่าเราเพิ่มสินค้าครบทั้งสี่รายการหรือยัง จะเห็นว่ามีครบสี่รายการแล้ว เราจะกด Escape เพื่อออกจากรายการเพิ่มแก้ไขรายชื่อสินค้าค่ะ เป็นนั้นว่าการบันทึกรายการหน่วยนับ กลุ่มสินค้าและสินค้าเสร็จแล้วนะคะ